ว่าเรามีทางเลือกหรือว่าเราไม่ต้องเป็นต้องรู้สึกแบบนั้นก็ได้เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้มีชีวิตเพื่อจะเอาตัวรอดนะเว้ยแต่เราอ่ะมีชีวิตเพื่อที่จะใช้ชีวิตเนาะ แต่บางครั้งเราลืมไปว่าเรามีทางเลือกหรือว่าเราไม่ต้องเป็นต้องรู้สึกแบบนั้นก็ได้แต่การที่เราแบบมารู้ว่าอ๋อการที่เราเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะอะไรบางอย่างในอดีตก็ได้แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนั้นถ้าชอบคำพูดที่คุณป๊อปเคยพูดไว้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้มีชีวิตเพื่อจะเอาตัวรอดนะเว้ยแต่เราอ่ะมีชีวิตเพื่อที่จะใช้ชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเนี่ยคือมันแบบชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอย่างอันนี้ค่ะแพรขอแชร์นะแบบเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วอะคุณพ่อแพรเสียแบบเสียแบบกระทันหันมากเลยแล้วมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งเลยที่ทำให้แพรกลับมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเราสั้นมากเลยอะการที่เราแบบใช้เวลา แบบทุกข์แบบเรื่องเดิมๆซ้ำๆมาเป็นเวลา เจ็ดวันหนึ่งเดือนสามเดือนหนึ่งปีเนี่ยคือเราแบบเสียเวลาในการใช้ชีวิตของเราที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งไปตั้งตั้งมากมายเลยอะคุณป๊อปกล้าที่จะแบบรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดเผยตัวตนของเราเนาะเพราะว่า
ใช่ ๆ
อืมคุณป๊อปก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยการที่เราเป็นแบบเนี้ยเขาเข้าใจสิ่งที่เกิดกับเรามันมีที่มาที่ไปอะแล้วเราแบบจริงๆแล้วแพทเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนาะอยากที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีชีวิตที่ดีทั้งนั้นน่ะแต่บางสิ่งบางอย่างอะมันสร้างให้เราเป็นเราทุกวันเนี้ยเนาะซึ่งแบบอย่างอย่างเคสคุณป๊อปอย่างที่คุณป๊อปเคยเล่าให้แพรฟังก็คือคุณป๊อปบอกว่าแค่คนคนเดียวอะที่เห็นตัวตนของเราแล้วก็แบบเข้าใจเรามันทำให้เราแบบเปลี่ยนแปลงไปได้มากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ๆ ใช่ ๆ เพราะว่าอย่างตอนนั้นน่ะครับ อาจารย์บอกว่า คือครูรู้ว่าข้างในลึก ๆ เธอไม่ได้เป็นคนแบบนี้ อย่างเงี้ย
เชื่อว่าหลายๆคนอะที่เขาแบบ เอ่อรู้สึกว่าจริงๆแล้วชีวิตตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่แล้วบางคนน่ะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจฉันหรอกแล้วก็ฉันทำเป็นแบบเนี้ยไปก็อาจจะไม่มีใครสนใจก็ได้เพราะฉะนั้นการที่มีคนคนเดียวอะ เอ่อเข้าใจเรายอมรับที่เป็นตัวเราจริงๆแล้วอะเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้สามารถมีชีวิตอย่างที่เราอยากจะมีได้เพียงแค่เราแบบเปลี่ยนที่เอ่อวิธีคิดเปลี่ยนที่ความเชื่อมันก็จะส่งผลต่อความรู้สึกการกระทำแล้วก็เป้าหมายใหม่แล้วก็เอ่อชีวิตใหม่ของเราเนาะคุณป๊อปเนาะ แล้วก็รวมถึงอันเนี้ยก็คือแพรเองก็มาเริ่มมาสนใจจิตวิทยาก็จากตอนที่ช่วงชีวิตมีวิกฤตมากๆเลยเนาะแล้วแพรก็รู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเราเนี่ยสำคัญจริงๆเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวหมดเลยยกเว้นเรื่องในใจเราอะ อันเนี้ยค่ะพอแพรมามาเออทำความเข้าใจแพรก็แบบเออจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะแล้วพอรู้สึกว่าการแค่เราอะเข้ามาเยียวยาจิตใจเข้ามาทำความเข้าใจตัวเองอะแล้วเราสามารถไม่ใช่แค่รู้สึกดีขึ้นนะแต่เราเข้าใจที่มาของตัวเราแล้วเราเข้ารู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วเราก็โอเคเซตไปเลยว่าเออโอเคตรงนี้เราเราเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่ชอบเราปรับได้นะค่อยๆปรับในระหว่างเหมือนที่คุณป๊อปอะพอเรารู้จุดหนึ่งเปลี่ยนไปยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ว่า อะไรทำให้เรามีความเชื่อมีวิธีคิดแบบนี้ทำให้เรามีความทุกข์หรือทำให้เราวนอยู่แบบเก่าๆโดยที่มันไม่ไปจุดที่เราอยากไปสักทีอะพอเรารู้มากขึ้นเนาะเราเปลี่ยนมากขึ้นเราก็พัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆเนาะคะ
คอร์สเยียวยาบาดแผลทางใจเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เป็นสุขนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับคนที่ มีความทุกข์ยาวนานนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นได้สักที หรือว่าติดอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆ แต่ก็เลิกไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่เรารู้ว่าเราเนี่ย ไม่มีความสุขเลย หรือแม้แต่คนที่เลิกไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังแบบวนเวียนกับความคิดเดิมๆนะคะ อยากที่จะ move on สักทีนะคะ คอร์สนี้เราจะได้มาสำรวจใจกันค่ะ บางคนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองเลย รู้สึกไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางทีนะอาจจะเกิดจากบาดแผลทางใจก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะมาสำรวจแล้วก็เรียนรู้ถึงหลักการทฤษฎีในเรื่องเกี่ยวกับการ รู้จักตัวเองแล้วก็เยียวยาบาดแผลทางใจกับนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านการเยียวยาบาดแผลทางใจนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้แล้วนะคะวันนี้